สวัสดีค่ะทุกคนกันขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro t o r a Tarot วิ่งเอาพลังงานบวกมาให้อีกแล้วนะคะสำหรับ เซตนี้จะเป็นของชาวธาตุไฟนะคะ ผู้ที่เกิดในเดือนหรือว่าลัคนาราศีที่เป็นเมษสิงห์ธนู ถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับธาตุไฟสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ แล้วก็รวมถึงชาวสองด้วยสวัสดีนะคะ วันนี้ไข่ก็จะมาเป็นในลุคนี้ที่เป็นลุคแบบคือสังเกตว่าในช่วงโซน week นี้ก็จะเป็นโทนสีแดงๆ เพราะว่าไข่มีอะไรบางอย่างที่ต้องทำเกี่ยวกับสีแดงๆ แล้วก็เป็นช่วงเข้าฮาโลวีนด้วย เพราะฉะนั้นไข่ก็เลยจะแต่งลักษณะนี้มาให้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมี ปาร์ตี้ฮาโลวีนในนี้ด้วย ทีนี้ตรงนี้ก็จะมีคลิปพิเศษให้ด้วยอีกเช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้คือขอจบที่เป็นเซตของสี่ธาตุตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ทีนี้วันนี้ก็คือใส่ชุดนี้มาเพื่ออัดคลิปของคลิปที่เป็นเกี่ยวกับฮาโลวีนด้วยพอดี ทีนี้ตรงนี้ก็เลยได้เป็นพลังงานที่ต้องอัดกับธาตุไฟแล้วก็ อีกธาตุหนึ่งด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าพลังงานเป็นอย่างไรต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นพลังงานของหลาย ๆ คนนะคะ เป็นของธาตุไฟหลาย ๆ คน ซึ่งตรงนี้ถ้าเขาเรียกว่า มีอะไรที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็เก็บไปเป็นพลังงานบวก แล้วก็ดูดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ หรืออีกนัยหนึ่งเขาเรียกว่าเหมือน ให้เราเปิดใจเพื่อรับอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานที่ดีๆนะคะ ตรงนี้ก็ ถ้าสมมติว่าจะเป็นการดูส่วนตัวเนี่ย มันจะต้องเป็นการเจาะคิวดูส่วนตัว ซึ่งถ้าใครต้องการดูส่วนตัวที่เป็นพลังงานของคุณ สามารถแจ้งเข้ามาได้แล้วก็จองคิวได้นะคะ ตรงนี้พลังงานมาดูกันว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้างคลิปนี้เป็นในช่วงพฤศจิกายนที่ไข่ทำให้ธาตุไฟ มาดูกันพลังงานมีไพ่ It's safe for you to love มีความรักที่ safe อยู่ตรงนี้ บางคนตรงนี้ถ้าคบกันดี มันเป็นความรักที่มันจะผ่านไปใน step ที่เขาเรียกว่าเป็นพลังงานของคนสองคนที่มีความรักความ รู้สึกที่ safe หรือว่ามีพลังงานที่เป็นทั้งคนที่รับความรักแล้วก็ให้ความรักคือเป็นพลังงานของทั้งสองฝ่ายที่มันพอที่จะพัฒนาหรือ safe หรือมีความรักที่ safe ที่พัฒนาต่อ แต่ทีนี้คือตรงเนี้ย พลังงานมันจะมีพลังงานไพ่หนึ่งเดี๋ยวไข่จะให้ดูใบสุดท้าย พลังงาน very soon ขึ้น ตรงนี้อาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่างในอนาคตอันใกล้ที่เกิดขึ้นในพลังงานของความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟ ขอให้ตั้งรับให้ดี บางคนตรงนี้อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เกี่ยวกับความรักในอนาคตอันใกล้ที่เขาเรียกว่ามันเป็นพลังงานในแง่ไพ่บวก เพราะฉะนั้นขอให้คิดแต่สิ่งบวกๆเข้าไว้แล้วก็รอรับสิ่งบวกๆนะคะ ตรงนี้มีพลังงานที่ดี แล้วก็มันจะมีพลังงานตรงนี้ มันจะมีธาตุไฟบางท่านแหละที่มีพลังงานแบบนี้ได้ไพ่ deception บางคนธาตุไฟบางคนเนี่ยอาจจะมีสถานการณ์ของความรักที่แบบว่ามีอะไรบางอย่างที่ บางคนตรงนี้อาจจะต้องมีความรักที่เป็นลักษณะของประเด็น หรือเกี่ยวข้องกับใครที่ทำให้รู้สึกว่ามันมีประเด็นระหว่างกัน หรือเป็นความรักที่มันมีพลังงานที่มันไม่ค่อยโอเค แล้วก็เป็นบางคนที่อาจจะต้องมีการเดินหันหลังจากลา บางครั้งอาจจะเป็นตัวเราหันหลังให้กับใครหรือใครหันหลังให้กับเราก็ได้ ซึ่งตรงนี้มันอาจจะเป็นพลังงานที่สถานการณ์บางอย่างอาจจะต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้ต้องตัดสินใจแบบนั้น ซึ่งบางทีบางคนตรงนี้ที่ตัดสินใจแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะตัดสินใจแบบนั้นก็ได้ มันเป็นพลังงานของไพ่ใบหนึ่งที่ไข่จะบอกนะคะ มันมีอยู่ในไพ่ใหญ่ที่มันโทษมันมีอยู่ในไพ่รวม แล้วก็ไพ่ใหญ่ในวันนี้ก็คือเป็นพลังงานที่แบบว่า มี energy บางอย่างที่เป็น energy ของการเหมือนคล้ายๆกับ reverse หรือพลังงานของการวนเวียนด้วย ทีนี้ไพ่นี้มี attraction มันมีพลังงานที่ธาตุไฟ ตรงนี้มีความรู้สึกพิเศษ หรือความรู้สึกดึงดูดกับใครบางคน ได้อยู่ตรงนี้นะคะ มีความรู้สึกที่แบบว่าใครบางคนรู้สึกทำให้คุณแบบมีความดึงดูดใจต่อกันมากๆเป็นพิเศษ ทีนี้ไพ่รวมในวันนี้ค่ะ ไพ่รวมในวันนี้นะคะ ของชาวธาตุไฟ ไพ่ใหญ่ขึ้นมาเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะ คือเป็นพลังงานดีนะ แล้วก็เป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าพลังงานใน3ใบอ่ะเป็นพลังงานที่แบบว่าใครจะบอกว่ามันมีพลังงานแนวโน้มลักษณะของการที่ความรู้สึกตรงเนี้ย มันเป็นพลังงานที่ เป็นได้ทั้งธาตุไฟที่อยากต้องการใครเก่าๆกลับมา กับพลังงานของคนเหล่านั้นของธาตุไฟที่คุณนึกถึง มีพลังงานของใครเหล่านี้ที่อยากวนเวียนกลับมา แล้วเป็นพลังงานที่ว่า มันเป็นการรอจังหวะ โชคชะตาหรือว่าเป็นจังหวะของ Destiny ถ้ามีอะไรบางอย่างที่ยังไม่จบกันขาด มันจะมีบางอย่างที่วนเวียนแล้วเหวี่ยงกันกลับมา เพราะอะไรเดี๋ยวใครจะมาบอก ทีนี้ไพ่ตรงนี้มีพลังงานนี้ ไพ่ใหญ่ในวันนี้มี The World Magician พลังงานเหล่านี้นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับราศีเมถุน ราศีกันได้ พลังงานตรงนี้บางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาได้ หรือเป็นความรักที่เขาเรียกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีบางอย่างที่เขาเรียกว่าเหมือนแบบ เป็นอีก chapter หนึ่งหรือว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งของความรัก เดี๋ยวมันจะมีอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งดีๆ หรือมีพลังงานของการที่ความรักของใครบางคนตรงเนี้ย ถ้าคุณมีพลังงานบางอย่างที่ยังไม่โอเคอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีบางอย่างที่มันผ่านหรือมันแบบว่าเนรมิตบางอย่างเปลี่ยนบางอย่างให้มันดีขึ้นได้นะ แต่ทีนี้บางครั้งบางคนกว่าที่จะดีได้ คุณอาจจะต้องผ่านอะไรบางอย่างมาที่เป็นลักษณะของการที่ว่า ผ่านการหันหลังหรือจากลาในความสัมพันธ์มาก่อนถึงจะเจออะไรบางอย่างที่มันโอเคหลังจากนี้ได้ สำหรับบางคนนะ ไม่ใช่ทุกคน ทีนี้ตรงนี้อย่างที่ใครบอกเลยไพ่ใหญ่ตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้มีไพ่ใหญ่วันนี้5ใบ The World Magician ยังมี Wheel of Fortune ด้วย แล้วก็ยังมี Temperance ด้วย นี่คือไพ่ตัวแทนราศีธนู หรือชาวธนู นี่คือไพ่ของพวกคุณด้วย และบางคนตรงนี้ธาตุไฟบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับธนู หรือเกี่ยวข้องกับธาตุไฟด้วยกันก็ได้ แล้วก็ตรงนี้พลังงาน Judgment ก็จะบอกว่าพลังงานลักษณะ3ใบแบบนี้ค่ะ พลังงานในแง่แบบนี้3ใบอ่ะ มันมีพลังงานของการที่เขาเรียกว่าใครบางคนตรงนี้มีพลังงานของการที่ยังมีอะไรที่เป็นเก่าๆ คุณอาจจะเป็นคนเก่าของใครบางคนที่คุณนึกถึง หรือใครบางคนเหล่านั้นเป็นคนเก่าๆของคุณ แล้วมีพลังงานของการที่แบบมันยังมีบางอย่างที่มันยังมีความวนเวียนหรืออยากจะมีความวนเวียนอะไรแบบนี้ ในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือเป็นพลังงานของการที่ว่าบางครั้งจังหวะบางอย่างจะเหวี่ยงกันกลับมาให้เจอเพราะว่าไพ่นี้เป็นไพ่ใหญ่หมดเลย และเป็นไพ่ลักษณะของอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของการเหวี่ยงกลับในสิ่งเก่าๆกลับมาได้ นะคะ โดยเฉพาะไพ่ Judgment นะคะ และมีไพ่ลักษณะ Temperance กับไพ่ Wheel Fortune มาขึ้นด้วย ใครจะบอกว่าไพ่ลักษณะแบบพวกนี้ไพ่ใหญ่พวกนี้ที่ขึ้นมาในแง่นี้ไม่ว่าจะเป็น The World Wheel of Fortune Magician แล้วก็ไพ่ Temperance กับไพ่ Judgment พวกนี้ บอกเลยว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่หมุนไปในทางที่ดีในเรื่องของความรัก แต่บางครั้งความรักของธาตุไฟบางท่านอาจจะใช้เวลาได้ ทีนี้ตรงนี้พลังงานของบางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับธาตุเหล่านี้ได้เช่นเดียวกันธาตุไฟตรงนี้บางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาว ธาตุดินกันย์พฤษภมังกรได้นะคะ เป็นอัศวินถือเหรียญ แล้วก็บางคนตรงนี้มีอัศวินถือไม้เท้า นะ อาจจะเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับธาตุไฟด้วยกันเองได้เมษสิงห์ธนูหรือไพ่พลังงานตรงนี้อาจจะหมายถึงพลังงานของคุณได้ที่เป็นชาวธาตุไฟ และดีลกับธาตุอื่นๆดีลกับราศีอื่นๆได้แล้วก็พลังงานตรงนี้มีพลังงานที่เป็นลักษณะของในพลังงานนี้คือมีแถมที่เป็นพลังงานอัศวินถือดาบด้วยไพ่ในเซตนี้มีอัศวินขึ้นมาถึง3ชาร์ต อัศวินธาตุไฟอัศวินธาตุดินอัศวินธาตุลม นะคะอย่างที่บอกไปก็คือดินกันย์พฤษภมังกร ไม้เท้าคือไฟที่เป็นเมษสิงห์ธนูแล้วก็ อัศวินถือดาบจะเป็นธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะอาจจะเป็นพลังงานเหล่านี้ที่คุณเกี่ยวข้องได้หรือบางคนอาจจะมีพลังงานของการที่ว่าอะไรเก่าๆที่เกี่ยวข้องอ่ะเป็นคนเหล่านี้ได้เช่นเดียวกันแต่ทีนี้พลังงานตรงนี้ค่ะมันมีพลังงานของการที่ ธาตุไฟบางคนน่ะ เขาเรียกว่าคุณมีความรักที่บางที มีปัญหามีอุปสรรคมีอะไรที่ทำให้รู้สึกท้อล้าเหนื่อยเอือมเบื่อ 9ไม้เท้า10ไม้เท้าเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าเป็นความเหมือนแบบหืดขึ้นคอหรือว่าเขาเรียกว่าเหมือนความรักบางคนตรงนี้ของธาตุไฟบางคนน่ะใครบางคนทำให้ธาตุไฟเหนื่อยหรือบางทีธาตุไฟอาจจะมีพลังงานบางอย่างที่เกี่ยวกับความรักที่แบบว่าคุณรู้สึกแบบ เหนื่อยกับอะไรบางอย่างหรือบางทีเป็นพลังงานของความรักที่เจออะไรบางอย่างมาที่ไม่โอเค แล้วมีพลังงานของจุดแบบบางคนอาจจะเป็นจุดที่อิ่มตัวหรือบางคนถ้ารอคอยความรักก็เป็นจุดที่ว่าเหมือนแบบ ค่อนข้างที่จะมีความแบบ เบื่อเบื่อเอือมเอือมเหมือนกันสำหรับความรักของคนที่ยังไม่ลงตัวทีนี้ตรงเนี้ยอย่างที่เห็นมันมีไพ่8ถ้วยตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีพลังงานของการที่ธาตุไฟบางคนอ่ะมันจะมีพลังงานที่เขาเรียกว่าไม่คุณก็เขามีพลังงานของการที่ใครอ่ะตรงเนี้ยหันหลังจากลากันในความสัมพันธ์ เป็นการหันหลังกับความสัมพันธ์ซึ่งบางทีตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานที่ไม่ได้ตั้งใจหรือไม่อยากหันหลัง ไม่ได้อยากหันหลังขนาดนั้นเพราะมันมีความอาลัยอาวรณ์อยู่ตรงนี้ไพ่8ถ้วยเป็นความอาลัยอาวรณ์อยู่ลึกๆนะคะเพราะมันมีไพ่พลังงานไพ่8ถ้วยจะเป็นไพ่ที่มีพลังงานพระจันทร์อยู่ในนั้นด้วย มีพลังงานพระจันทร์แทรกอยู่ในนั้น ซึ่งมันเป็นพลังงานพระจันทร์น่ะมันเป็นพลังงานสะท้อนของความรู้สึกที่เป็นลักษณะของความรู้สึกที่ deep ความรู้สึกน้อยใจ ความรู้สึกผิดหวังเสียใจ ความรู้สึกแบบเศร้าหมอง ความรู้สึกหม่นหมดเหมือนพระจันทร์มันจะหม่นหม่นสลัวสลัว เพราะฉะนั้นตรงนี้มันอาจจะมีพลังงานแบบนี้ที่บางคนตรงนี้ธาตุไฟอาจจะเจออยู่ในปัจจุบันก็ได้ในพลังงานใกล้ๆที่เปิดไพ่ในวันนี้ที่เป็นของช่วงนี้กับช่วงพฤศจิกาแต่ตรงนี้บางคนอาจจะเกิดมาก่อนหน้านี้หน่อยก็ได้นะคะทีนี้พลังงานตรงนี้นะคะก็อย่างที่บอกมันก็จะเป็นพลังงานประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วไพ่ใหญ่ถือว่าขึ้นมามีแต่ไพ่ใหญ่ดีๆทั้งนั้นนะแล้วก็เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงไปอีก chapter หนึ่งไปอีก step หนึ่งหรือคล้ายๆกับว่าความรักที่สมบูรณ์แบบหรือความรักที่ดีมีรอชาวธาตุไฟอยู่ถึงแม้ว่าบางคนคุณอาจจะต้องเหมือนแบบว่าเจออะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าเจอคนที่ไม่โอเคเจอสถานการณ์ที่ไม่โอเคบ้างนะคะ ตรงนี้พลังงานตรงนี้อย่างที่บอกเลยไพ่ลักษณะ safe และ very soon ขึ้นเพราะฉะนั้นมันมีอะไรที่ดีที่หมุนหมุนหมุนเหวี่ยงรอเข้ามาให้กับคุณ รอเข้ามาให้คุณรู้สึกว่าความรักที่ดีๆมันยังมีอยู่ทีนี้ตรงนี้ไพ่ตรงนี้ไพ่พลังงาน Be Assertive ขอให้คุณมีพลังงานที่ว่าเขาเรียกว่าในช่วงแบบนี้ ธาตุไฟคนไหนที่ความรักของคุณอ่ะยังไม่ได้เติมเต็มหรือยังไม่ safe มากพอยังไม่ใช่เวลาที่มันแบบเจอใครที่คุณรู้สึกว่าไว้วางใจหรือความรักมั่นคงได้ในตอนนี้กับใคร 100% พลังงานตรงนี้คือพลังงานในลักษณะไพ่ที่นางฟ้าต้องการจะมาบอกตรงนี้คือจริงๆแล้วมันมีพลังงานทางออกที่ดีหรือทางออกที่มันเป็นพลังงานที่มีความสุขทางออกที่ดี ที่มีให้กับคุณสิ่งดีๆที่มีให้กับคุณ peaceful resolution คือมันมีอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานของความสุขสันติสุขหรือความสงบสุขในใจความสุขของความรักที่มันมีรออยู่แต่พลังงานตรงนี้ไพ่ในลักษณะนี้ยังก็ขึ้นมาบอกอีกว่าในช่วงแบบนี้คือถ้าใครที่ยังความรักยังไม่โดดเด่นมากหรือเป็นการรอคอยความรักที่มั่นคงขอให้คุณใช้พลังงานเหล่านี้คือการที่โฟกัสกับตัวเองแล้วก็พลังงานตรงนี้คือคุณมีสิทธิ์ที่จะเหมือนคล้ายๆกับคนที่ว่าโฟกัสและพุ่งเป้ากับสิ่งอื่นๆเพื่อทำให้ชีวิตด้านอื่นของคุณน่ะเหมือน accomplish คือเหมือนแบบ achieve อะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก่อนแล้วคุณมีสิทธิ์ที่สามารถที่จะเหมือนทำอะไรหลายๆอย่างได้ในช่วงนี้ Magician เป็นไพ่ที่ทำอะไรหลายๆอย่างได้ในช่วงเหล่านี้ค่ะหรืออะไรหลายๆอย่างที่ทำอ่ะบางคนถ้าสมมติว่ามีพลังงานนี้โดยตรงมันคือการที่คนคนหนึ่งทำอะไรได้หลายๆอย่างมากกว่าหนึ่งอย่างหรือในเรื่องของความรักมันจะมีหลายๆอย่างที่มันผ่านหรือไปในทางที่ราบรื่นได้ มันเป็นไพ่ใหญ่ทีนี้ไพ่ตรงนี้นะคะมีไพ่พลังงานนี้ที่เป็น Lover Oracle มาบอกว่า deep in your heart you already know the answer do what feels right คือพลังงานตรงนี้เอาง่ายๆเลยขอให้ชาวธาตุไฟทุกคนทำตามเสียงของหัวใจตัวเองทุกๆอย่างในเรื่องของความรักเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นพลังงานที่โอเคไม่ว่าพลังงานคนเหล่านั้นอ่ะเขาจะ เขาเรียกว่าเขาจะจูนกับเราได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าบางครั้งคือบางทีความรักมันเหมือนตบมือข้างเดียวไม่ได้ด้วย มันจะต้องตบมือสองข้างมันถึงจะไปด้วยกันได้ แต่พลังงานตรงนี้คือเอาง่ายๆเลยว่าให้เราอะใช้ความรู้สึกของตัวเองด้วยว่าถ้าสมมติว่า มันเป็นพลังงานความรักที่มันมีพลังงานที่มัน work on ได้ด้วยกันแบบที่เท่าเทียมหรือว่า balance ที่แบบ 50-50 60-40 อะไรแบบนี้ที่มันไม่มากน้อยเกินไปอ่ะอันนั้นคือโอเค แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าใครบางคนที่มีสถานการณ์ความรักที่บางอย่างที่ว่าคุณจะต้องตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นตัดสินใจของการจบ การหันหลัง หรือการรอการเริ่มอะไรบางอย่างใหม่ หรือว่ารอรับพลังงานดีๆ ขอให้คุณอะเหมือนลองสังเกตพลังงานต่างๆเหล่านี้แล้วก็ทำตามความรู้สึกและคำตอบต่างๆที่มันมีอยู่รอบๆคุณและสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็นำมาเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าคุณจะมีพลังงานคำตอบที่อยู่ในหัวใจของคุณอยู่แล้วในการตัดสินใจเรื่องของความรักทุกๆอย่างเลยไม่ว่าตอนนี้ใครจะมีสถานการณ์อย่างไรขอให้โฟกัสความรู้สึกใจตัวเองมาก่อนเป็นสำคัญนะคะทีนี้แถมอีกนิดนึงก็คือในกองไพ่ของพลังงาน Lover มันเป็นไพ่ reflection give each other some space at the moment trust and have faith that all will work out for the best คือพลังงานตรงนี้เป็นพลังงานของเขาเรียกว่า reflection มันเป็นแรงสะท้อนบางอย่างแล้วก็พลังงานความรักของธาตุไฟบางคนไพ่ต้องการจะให้รู้ว่าถ้าใครที่มีความรักเนี่ยอย่างเช่นว่าคุณเป็นคู่กันหรือแม้กระทั่งคู่บางคู่ที่มีความสถานการณ์ของความแบบห่างหรืออยู่ไกลหรืออะไรก็ตามแต่มันมีพลังงานของการที่ต้องใช้ความเชื่อมั่นต้องใช้ความเข้าใจต้องใช้ความที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็น moment ที่มีช่วงเวลาที่ มี space ให้กับ บุคคลตรงข้ามหรือให้แม้กระทั่งตัวเราเองด้วยนะคะมันจะเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าความสัมพันธ์เหล่านี้เมื่อมีความเชื่อมั่น เมื่อมีความที่เขาเรียกว่าเป็นพลังงานของความ balance ที่ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปแล้วก็มี space ให้ระหว่างกันมีพื้นที่ให้เหมือนคล้ายๆกับว่าความรักไม่ทำให้รู้สึก ตัวเรารู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นที่เราดิวอึดอัดด้วยมากเกินไปมันจะเป็นพลังงานที่ว่ามันจะ work out หรือว่า move ไปทางที่ดี ไปสู่จุดในทางที่ดีพัฒนาไปในทางที่มันโอเค แล้วก็ไพ่ลักษณะนี้ที่บอกว่า work out for the best นี่คือพลังงานที่ดีมากๆนะคะยังไงก็ขอทุกคนมีความสุขมากๆใครเอาพลังงานบวกแล้วก็ไพ่ในพลังงานตรงนี้ที่เป็นพลังงานของธาตุไฟในช่วงพฤศจิกามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะก็ฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่ายังอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะเดี๋ยวจะเอาพลังงานบวกมาให้อีกนะคะยังไงขอบคุณมากเลยสวัสดีค่ะบ๊ายบาย